วันนี้ผมได้รถ 1969 Ford Mustang Boss 429 มาจาก M2 นะครับ ซึ่งเป็นรถที่สามารถเปลี่ยนล้อได้นะครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์ได้แถมมีลิฟต์ให้อีก โอ้ยเราจะมาแบบแกะเร็วๆ ฉีกไวๆ ก็คงไม่ได้นะ เรามาแกะคันนี้แบบละเอียดละเอียดกันดีกว่าครับ มาดูกัน Ford Mustang Boss 429 ครับ ฝากทุกคนกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้งาน M2 นะครับ มาในแพ็คแบบนี้ราคาประมาณ 20 เหรียญ เนี่ยก็มีรายละเอียดให้เรานะครับ ไม่ใช่แค่รถอย่างเดียว อันนี้เป็นกล่องนะฮะ แล้วก็มีคู่มือให้เราด้วย ทำไมต้องมีคู่มือ เพราะว่ามันต้องมีการประกอบล้อครับ เขาไม่ได้ประกอบล้อให้จากโรงงานนะฮะ นี่ครับ ดึงออกมาแล้ว โอ้โห รายละเอียดเยอะมาก อ่ะ มาดูรถกันก่อนครับ รถนี้จะมาประกบติดกับลิฟต์นะครับ ซึ่งลิฟต์ก็ไว้สำหรับซ่อมรถก็ได้นะ เราสามารถประกอบไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือจะประกอบไว้ข้างบนก็ได้ เป็นการแบบว่าเวลาเราจะดูใต้ท้องรถเนี่ย เราก็จะติดไว้ชั้นบนนะฮะ ซึ่งที่มันไม่ขยับเวลาผมขยับไปขยับมาเนี่ย เพราะว่ามันมีน็อตล็อกไว้อยู่นะครับ เราก็ต้องยอมรับว่างาน M2 เนี่ยละเอียดมากครับสำหรับคันนี้ โอ้โห แล้วก็เนียบแทบทุกจุดเลยนะครับ เอามาดูคู่มือกันแบบเร็วๆนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ย ก็ต้องมากางคู่มือดูนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเราได้ชิ้นส่วนมาเยอะมากนะ ทั้งตัวรถทั้งแบบว่าล้อด้วยนะครับ มีล้อมา 2 แบบนะ เอามาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์เราก็ได้มา 2 แบบนะครับ นี่เป็นแบบนี้แบบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นท่อขึ้นมาข้างบน 8 ท่อนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งแบบที่2เนี่ยเราน่าจะคุ้นตากันมากกว่านะครับ เห็นบนรถ Ford Mustang หลายคันนะฮะ ที่ออกมาเป็นสไตล์นี้ก็จะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นเครื่อง V8 แต่ไม่แน่ใจนะ คนที่แบบแม่นๆเรื่องเครื่องยนต์สามารถมาบอกได้นะครับ แล้วก็ส่วนของล้อนะครับ ล้อเป็นล้อยาง ผมเลือก ล้อแบบ 5 แฉกมาใส่กับตัวยางของล้อนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ใส่ครบ4ล้อก็เรียบร้อยนะครับ เรามาเริ่มประกอบรถกันนะครับ สเต็ปที่ 1 ก็คือเราต้องขันรถออกมาจากตัวลิฟต์นะฮะ นี่ครับ ออกมาแล้ว รถไม่มีล้อก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้มีที่ให้ใส่เครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็ เปิดฝากระโปรงได้ด้วย ด้านล่างก็มีฐานอยู่นะครับ เขามีไขควงมาให้คือเราใช้ไขควงอันนั้นเนี่ยสามารถขันได้ทั้งคันนะครับผมลองใส่เครื่องยนต์ดูก่อนนะ อันนี้คือแบบที่1นะครับ ใส่มาแล้ว ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็แปลกๆหน่อยนะ มันมีท่อขึ้นมาข้างบนนะครับ แปลกหน่อย ผมว่าผมเอาอีกแบบดีกว่านะครับ ก็จะเป็นแบบที่เราคุ้นตากันมากกว่านะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้ฮะ นี่ครับ ใส่แล้ว แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราติดไว้เฉยๆเนี่ย มันอาจจะแบบเลื่อนหลุดได้ ผมก็เลยนิยมหยอดกาวนะครับ เนี่ยด้านล่างเนี่ยมันมีรูอยู่นะครับ กาวนี้เป็นกาวตาช้างนะ แต่ว่าเป็นยี่ห้อที่ขายในอเมริกา มันก็เลย ไม่เหมือนกับที่ขายในไทยนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติเหมือนกันเลยฮะ หยอดกาวเสร็จปุ๊บก็เอาสำลีมาเช็ดหน่อยนะครับ ให้กาวมันเข้ารูเนาะ แล้วคราวนี้ก็แน่นนะครับ แต่ว่าตัวฝากระโปรงยังเปิดได้ แต่เครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่ขยับไปแล้วนะครับ คือผมติดอย่างเงี้ยก็คือผมไม่เปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วนะ ก็จะเป็นอันนี้ไปตลอดนะครับ ติดถูกด้านใช่ไหมนี่ น่าจะถูกนะ โอเค ฝากระโปรงเปิดได้นะครับ เรียบร้อยเลย จากนี้ก็ใส่แกนล้อนะครับ นี่ก็จะเป็นสเต็ปยากหน่อย เพราะว่าบางทีมันแอบใส่ยากนะ บางล้อนะครับ เนี่ยฮะ ใส่แกนล้อเข้าไปปุ๊บ พอได้แกนเราก็ใส่ตัวล้อเข้าไปนะครับ นี่แบบนี้ กดสักนิดนึงนะครับ ทำอย่างนี้ให้ครบ4ล้อนะ แล้วก็ นี่อีกฝั่งนึงนะครับ ต้องกดเข้าไปสักหน่อย ตัวล้อของ M2 นี่ดีอยู่นะครับ ไม่เบี้ยวเหมือนกับอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะที่เคยแกะรีวิวไปเมื่อสัปดาห์ก่อน นะถ้าใครอยากดูล้อเบี้ยวนี่ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ครบ4ล้อนะครับ เราก็เอามาประกบกันกับตัวบอดี้รถนะครับ ซึ่งเขาจะใช้น็อตในการขันประกบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเปลี่ยนล้อเมื่อไหร่ ก็ทำได้เลยนะครับ ใช้ไขควงขันน็อตออกมาแล้วก็ทำได้เลย หรือว่าถ้าอยากได้ล้อแบบอื่นๆนะ สมมุติมีล้อถูกใจ บางทีเขามีขายแยกนะครับ แล้วก็ซื้อล้อใหม่มาแล้วก็สามารถขันเข้านี้ได้ ถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันของ M2 เหมือนกันเนี่ยมันเข้ากันได้พอดีนะฮะ นี่ครับ เสร็จแล้ว โอ้โห เป็นยังไงฮะ เท่มาก เท่มาก รายละเอียดก็ดีนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็มีขาดแค่กระจกมองข้างเท่านั้นเอง แล้วก็ลองไถดูฮะ โอ้โอเคฮะ ลื่นๆนะครับ ล้อไม่เบี้ยว ล้อไม่เบี้ยวนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ สบายใจนะครับ เจอล้อเบี้ยวไปนี่ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> โอเคนะครับ รายละเอียด ดีจริงๆคันนี้เนาะ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ งานแบบ สวยๆ รายละเอียดดีๆเนาะ มีอุปกรณ์ออปชันให้เลือกเยอะเนี่ย ก็ต้องเลือก M2 นะครับ เลือก M2 ไม่เห็นแบรนด์อื่นก็ทำแบบนี้ออกมาเนาะ แบบรถเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ เปลี่ยนล้อได้แบบนี้นะครับ คราวนี้เราประกอบกับไปบนลิฟต์ก็ได้นะครับ สำหรับตั้งโชว์เนี่ย การมีลิฟต์มันก็ทำให้มันดูแน่นหนาดีนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ฮะ มีล้อแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้ นะ สวยดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะลองไปหากันดูนะครับ ในไทยอาจจะหายากหน่อยนะ แต่คิดว่า ก็น่าจะพอมีขายอยู่นะครับ ตามร้านใหญ่ๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อย่าดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ